ชุมชนย่านซื่อตำบลย่านซื่อจังหวัดตรังมีทรัพยากรที่สำคัญคือต้นจาก เป็นพืชเศรษฐกิจที่เกิดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำตรัง และอยู่คู่วิถีชีวิตของชุมชนย่านซื่อมานาน สภาพพื้นที่ป่าจากเป็นโคลนเลน ที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นจากทำให้ชาวบ้านสามารถนำมาประกอบเป็นอาชีพของคนในชุมชนเช่นใบจากมวลยาสูบหรืองานจักสาน
สวัสดีครับ ผมนายณภัทร ปิดผล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ ในพื้นที่ ตำบลย่านซื่อมีป่าจากและอาชีพเกี่ยวกับการทำใบจาก และ เศษอุปกรณ์ที่เหลือจากการนำทำใบออยาสูบ ทาง ชาวบ้านและกลุ่มอาชีพในตำบลย่านซื่อ ได้จับมาเป็น งานจักสาน เพื่อ ลดขยะ เศษขยะที่ทิ้งจากผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับใบจาก หรือใบออยาสูบดั้งเดิมที่ได้ทำกันมา การนำเศษขยะหรือเศษเหลือใช้จากผลิตภัณฑ์ใบจากได้นำมาสร้างเป็น เฉวียนหม้อกันหม้อ และงานจักสานต่างๆเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ กลุ่มอาชีพ ต่างๆที่อยู่ในชุมชน